สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ โอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำมือใหม่ ว่าการเริ่มต้นในการถักสร้อยพระ ถักหุ้มวัตถุมงคล ถักข้อมือ เราต้องใช้อะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ก็คือผมจะมาแนะนำการเริ่มต้นสำหรับมือใหม่นะครับ ต้องเน้นว่ามือใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามือใหม่เนี่ย เเขาจะไม่รู้เลยว่าการเริ่มต้นต้องเริ่มยังไง เพราะว่ามีพี่น้องทักเข้ามาหาผมเนี่ยเยอะมากเลย แล้วก็ถามว่าผมเป็นมือใหม่ครับ ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ผมไม่มีไม้กระดานเลย ผมต้องทำไม้กระดานขึ้นมาไหม เพื่อที่จะเริ่มต้นในการถักสำหรับคลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวก็จะพามาดูโต๊ะทำงานนะครับ หลักๆเลยสำหรับมือใหม่เนี่ยคือ จะมองหาว่าไม้กระดานเนี่ย จำเป็นไหมในการถักเชือกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำและแนะแนววิธีนะครับ อ่าหลักๆเลยเนี่ย ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะใช้สปริงนะครับ เพื่อ ให้การยืดหยุ่นช่วยให้เวลาเราถักเนี่ยแกนเชือกของเราเนี่ยมันจะได้ตึงตลอดเวลานะครับ ถ้าเราไม่มีสปริงเนี่ยถามว่าได้ไหมได้นะครับ สปริงก็ไม่ใช่ส่วนสำคัญนะครับ แล้วก็อันเนี้ย ในตัวเนี้ยจะเป็น ไม้แขวนผ้านะครับ ที่มีเหล็กแข็งๆหน่อย เอามาดัดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้สำหรับเวลาที่เราถักหุ้มวัตถุมงคล ถักห่วงพระ หรือว่าถักอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องขึงเชือกให้มันเป็นแนวขนาน ตัวเนี้ยก็ใช้เวลาถักแกนนะครับ สปริงไม่จำเป็นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่จำเป็นนะครับ เราเอาเชือกมามัดแทนสปริงก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าหลักๆเลยควรทำยังไง อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็จะตัดเชือกเทียนมาให้มัน ให้มันมัด ตัวเราได้นะครับ ให้มันล้อมล้อมเอวเราลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ให้มัน ล้อมเอวเราในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็จะทบครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะมามัด มัดในลักษณะอย่างนี้ มัดขั้นไว้นะครับ ผมมัดไว้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะ มีขั้นตอนต่อไปนะครับ มัดให้ห่างกันประมาณ สองถึงสาม เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ มัดไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันดับแรกเมื่อเรามัดเสร็จแล้วเราก็เอามามัดใส่เอวเราอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มัดใส่เอวเราเลยนะ มัดให้มันถอดได้นะครับ มัดยังไงก็ได้นะครับ ให้มันถอดได้นะ นี่นะครับอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราเราหันที่เราขอดไว้เนี่ยมาข้างหน้ามาใส่ไม้หน้าโต๊ะอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับใส่ไม้หน้าโต๊ะอย่างนี้นะ นี่นะครับ แล้วผมก็จะตัดเชือกมาเนี่ย สมมติว่าผมกำลังจะถักสร้อยนะผมจะตัดเชือกมาเชือกแกนเนี่ยประมาณสามสิบ สามสิบนิ้วนะครับผมก็จะมามัดมามัดใส่ตัวสปริงเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มัดแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ทบครึ่งแบบนี้นะครับ ทบครึ่งแบบนี้นะ แล้วทีเนี้ยไอ้ที่เราทบครึ่งไว้เนี่ยเราเอามามัดใส่เชือกที่เอวเรา นะครับมัดใส่เชือกที่เอวเรา แบบนี้นะครับมัดให้มัน แก้ได้นะเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้เลยคือการตึงแกน เวลาเราถักเชือก อ่าสมมติผมจะสมมติให้ดูนะครับสมมติว่าเราจะถักเชือกเนี่ย เราจะทบครึ่งแบบนี้ สมมติว่าถักสี่เส้นเราก็ตัดมาสี่เส้นสองเส้นเราก็ตัดมาสองเส้นแบบนี้นะครับ นี่นะ เราจะทบครึ่งนะครับเวลาที่เราถักเนี่ย เราจะเริ่มถักที่ ครึ่งหนึ่งมาฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่งมาฝั่งนี้นะครับ สมมตินะผมจะถักให้ดูนะครับ ให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้เลย นี่นะครับเราก็จะถักไป ไปข้างหน้าครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะ ไปข้างหน้าครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ถักเข้ามาหาตัวเราเนี่ยอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ นี่นะ อันนี้ผมต้องบอกว่าเอ่อบอกก่อนว่าลักษณะการถักสร้อยเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้จะบอกว่าไม้กระดานไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะครับ โอเคนะครับในส่วนของสร้อยนะ ผมก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการถัก ห่วงพระถักหุ้มวัตถุมงคลต่างๆนะครับ ก็จะเป็นการ ตัดเชือกให้มาเป็นคู่ขนานนะครับเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าไม้แขวนผ้าที่ผมไปตัดมาแล้วดัดเป็นลักษณะอย่างนี้นะผมก็จะมาใส่อย่างเงี้ย นี่นะครับเกี่ยวมาอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นว่าที่ผมขอดไว้เนี่ยผมขอดไว้ทำอะไรก็คือเราจะมามัดไว้อย่างนี้นะ นี่นะครับ นี่มัดเพื่อไม่ให้มันรูดเข้ามาหากันนะครับเวลาเราถักหุ้มวัตถุมงคลเนี่ยเราก็จะได้ถักไปอย่างนี้นะครับในลักษณะนี้นะผมบอกก่อนนะครับว่าการถักไม่ว่าจะถักอะไรก็แล้วแต่แกนเนี่ยต้องตึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้เป็น วิทยาทานให้ดูนะครับ อ่าผมสมมติว่าผมจะถักห่วงพระหรือถักหุ้มวัตถุมงคลนะผมจะตัดเชือกมานะครับ นี่นะ ผมจะตัดมาสองเส้นนะครับ แล้วเราก็มามัดใส่นะนี่นะครับ มัดแบบนี้ นี่นะครับมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะเมื่อเรามัดได้สองข้างแล้วเราก็จับไขว้กันอย่างนี้นะ อันนี้ผมจะทำให้ดูเป็นเพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็จะถักอย่างนี้นะครับ นี่นะถักไปอย่างนี้คือวิธีการถักห่วงพระหรือว่า ถักหุ้มวัตถุมงคล หลักๆเลยนะครับการใช้งานไม้หน้าโต๊ะเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับผมบอกว่าไม่จำเป็นนะส่วนตัวผมเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้นะได้เลยสบายนะครับ เราไม่ปวดหลังปวดเอวด้วยนะครับทำอย่างนี้นะ อ่าแล้วทีนี้ผมจะมาอธิบายว่าสมมุติว่าท่านออกนอกพื้นที่นะครับ ถามว่าโต๊ะทำงานเนี่ยจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะครับ อ่าสมมุติว่าอยู่ห้องเช่านะเมื่อก่อนผมอยู่ห้องเช่าเนี่ย ผมก็จะเอาไปมัดใส่กับประตูตู้เสื้อผ้านะครับประตูตู้เสื้อผ้านะ เอาน็อตเอาตะปูไปตีใส่ขันใส่เงี้ยนะครับ ถ้าเป็น นอกพื้นที่ก็เอาต้นไม้หรือว่าเอาอะไรที่มีน้ำหนักเยอะๆนะครับที่สามารถทำให้ แกนเนี่ยมันตึงได้นะที่เราดึงมาเนี่ย เราดึงมาเนี่ยมันไม่ขยับเขยื้อนได้นะครับแค่นี้เองนะครับมันไม่มีอะไรมากมาย ในส่วนของเชือกเทียนนะครับหรืออุปกรณ์การถักเชือกนะ เพราะว่ามีพี่น้องเนี่ยทักเข้ามาถามเลยว่า ผมอยากเริ่มต้นเนี่ยอยากหาอาชีพเสริมเนี่ยผมต้องไปหาซื้ออุปกรณ์ได้ที่ไหนนะครับมาที่นี่นะครับร้านโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับมีทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับทางร้านของเราเนี่ยนะครับมีเชือกทั้งหมดสามยี่ห้อนะครับมีม้วนเล็กม้วนใหญ่เบอร์สองเบอร์สามนะครับ เนี่ยนะครับม้วนม้วนเล็กนะครับ แล้วก็มีนะครับมีบริการหมดเลยนะครับ มันมีเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของไหมทองนะครับ นี่นะครับ ไหมทองมิตรกะลาสปริงพุกเชือกไนล่อนนะครับนี่นะครับในส่วนของไหมทองนะครับ ในส่วนของเชือกล่มนะครับก็ มีไว้บริการพี่น้องเต็มเลยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนที่สนใจอยากจะหาอาชีพเสริมนะครับก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับผมมีบริการจัดส่ง ทั่วประเทศนะครับรวมทั้งต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ